คุณพิศศุภางค์ มีศิลป์เข้ารับรางวัล Asia Best Diamond Award สองพันยี่สิบ ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำด้านตลาดความงามอย่างเต็มตัวเลยล่ะค่ะสำหรับ The One Spa สปาความงาม ให้บริการยกกระชับนวดหน้าสปาตัวคอร์สเจ้าสาว ที่ได้รับการบอกต่อมากที่สุดว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกนำโดยคุณพิศศุภางค์ มีศิลป์ ซี อี โอ The One Spa ที่ได้ถูกเสนอชื่อให้เข้ารับรางวัล Asia Best Diamond Award สองพันยี่สิบ สาขาธุรกิจยอดเยี่ยม งานนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอ้ พิสุภางค์ มีศิลป์นะคะ อ่า เป็น ซี อี โอ ของ เดวันสปา นะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ก็วันนี้ต้อง ต้องขอบคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติ Asia Best Diamond Award สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ก็รู้สึกแบบภูมิใจมากค่ะ จริงๆอ่ะธุรกิจเราอ่ะได้ เอ่อ ลูกค้าเรียกเราว่าเป็นสปาเจ้าสาวที่ได้รับการบอกต่อมากที่สุด จริงๆ จุดเด่นคือเราอ่ะจะ จะได้ อ่า จุดเด่นด้านงานบริการ เพราะอันเนี้ยเรา อันนี้ที่เราได้ก็คือเป็นธุรกิจบริการยอดเยี่ยมด้วยเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วคือของเราสิ่งที่โดดเด่นคือเราอ่ะจะเป็นสปาผิว โดยเฉพาะเจ้าสาวที่ทุกคนที่เป็นเจ้าสาวต้องมา <laughs> เป็นแบบนั้นจริงเพราะลูกค้าบอกแบบนั้นนะคะ ก็คือเราอ่ะจะเน้นผิวที่เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็ปลอดภัย โดยที่เราอ่ะจะดูแลผิวของลูกค้าทุกท่านที่เป็นการแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เป็นแต่ละ แต่ละบุคคลผิวแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ การ การที่แบบว่าการดูแลผิวของเราก็จะแตกต่างกัน เราจะดูแลที่เหมาะกับทุกคนจริงๆค่ะ เอาจริงๆแล้วพอเจ้าสาวเนี่ยค่อนข้างใช้ระยะเวลายาวนานพอสมควรประมาณ สาม ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้เลย แต่กลับไปเขาจะ เขาจะผิวสวยขึ้นมาทันทีได้เลยนะคะ เอาจริงๆอ่ะ ราคานี้แบบ เข้าถึงได้แน่นอนสำหรับเจ้าสาวที่แบบต่อครั้งนะคะแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ เพราะจะมันบางทีเราก็มีโปรโมชั่นเจ้าสาวต้องคอย คอยดูโปรโมชั่นดีๆนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะสำหรับสปาเจ้าสาวของเรานะคะ ที่แบบว่าได้ ได้รับการยอมรับจากหลายๆ ลูกค้าหลายๆท่านที่บอกว่าเป็นสปาเจ้าสาวที่ได้รับการบอกต่อมากที่สุดนะคะ จริงๆถ้าสามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ ที่ Facebook นะคะ จะ เอ่อ เดอะวันสปา นะคะ ส่วน LINE ก็เป็น LINE at the one D E O N E ได้เลยนะคะ สามารถติดต่อได้ปกติเราจะให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลดูผิวของแต่ละท่านเฉพาะบุคคลจริงๆค่ะ